ประเด็นรัฐประหารถูกจุดพลุขึ้นมาท่ามกลางม็อบ ที่เวทีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิและถึงตอนนี้แทบทุกอนูครับในส่วนของนักเลือกตั้งมุ่งเน้นไปที่ไม่เอารัฐประหาร
โอ้เวทีการชุมนุมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มีหลายประเด็นที่พูดถึงโดยเฉพาะเรื่องของชายแดนเรื่องคลิปนะฮะแต่ หลังจาก ม็อบเสร็จวันอาทิตย์เป็นต้นมาจนถึงวันนี้ สิ่งที่ถูกพูดถึงมากสุดคือคำว่ารัฐประหาร
อ่า ดูเหมือนเป็นของแสลงครับแอนแอนโดยทหารเนี่ยเป็นของแสลงสำหรับประชาชนและนักเลือกตั้งครับ
คำถามคือที่ผ่านมาวันต้องบอกว่าวันเสาร์ผ่านมานั้นจำนวนผู้เข้าร่วมชุมนุมเนี่ย
อืม
มากกว่าสองเท่าที่ความมั่นคง ประเมินมา
ประเมิน
นะ
อืม
และคำถามหลังจากยี่สิบแปดแล้วเนี่ยหลังจากนี้ม็อบจะจุดติดไม่จุดติดอีกหลังจากภาพนี้แล้วเนี่ยอันแรกเลยเรื่องประเด็นที่สังคมเห็นตรงกันส่วนใหญ่และมีความอ่อนไหว
อ่า อืม ครับ
ก็คือเรื่องของดินแดนเรื่องของคลิปเพียงแต่ประเด็นที่หนึ่งเนี่ยมีเรื่องรัฐประหาร
อ่า อ่า
มาทำลายความชอบธรรมไปบางส่วนนะ
ถูก
ฝ่ายค้านทั้งพรรคประชาชนทั้งเพื่อไทยเห็นประเด็นนี้ขยี้เลยฮะ
อ่า
ขยี้เลยยังขยี้เลย
ขยี้ไปที่หัวใจว่าม็อบที่เข้ามาเนี่ยเป็นชนวนอันอาจจะก่อให้เกิดการรัฐประหาร
เออ
และผลของม็อบที่กำลังดำเนินการนี่แหละมันจะทำลายประชาธิปไตยลดดีกรีของม็อบลงมา
โอ้ ลดความชอบธรรมของประเด็นไปพอสมควรเพราะเป็นหน้าที่ของ
อ่า
ฝ่ายม็อบนะ
อืม
ฝ่ายเคลื่อนไหวว่าจะแก้ประเด็นนี้ยังไง
ใช่
นะผู้นำม็อบชัดเจนไหม
อ่ะ
ไม่ค่อยชัดเท่ากับครั้งก่อนๆนะ
ไม่ค่อยชัดเจนรอบนี้คุณจตุพรก็พูดชัด
ครับ
ว่าม็อบรอบนี้มันคือพลังประชาชนรักชาติ
อืม
มารวมกันโดยธรรมชาติไม่มีแกนนำม็อบ
ครับ
อ่าแต่มีกระบวนการจัดการ
ซึ่งโดยหลักแล้วแกนนำต้องชัดเจนหนึ่งเดียวเท่านั้น
อืม อืม
ไปดูย้อนประวัติศาสตร์
ครับ
พลตรีจำลองลุงกำนันคุณสนธิ
ลุงเช
ลุงเช ลุงเชกัวล่าโอ้โหเอาขนาดนั้นเลยเหรอ
เออเออเห็นไหมล่ะ
สามพรรคการเมืองหนุนหลังครั้งนี้เข้าเกณฑ์แล้วฮะเข้าข่ายแล้ว
เข้าข่ายครับ
ประมาณสองพรรคฮะ หรือว่าสาม
ผมว่าผมว่า
สามผมว่าสามพรรคตอนนี้ผมว่าสามพรรคแล้ว
สาม ผมว่าสามพรรค อ่าอ่า
อยู่เบื้องหลังนี้
ครับ
แล้วก็มีการจัดตั้งด้วยท่อน้ำเลี้ยงด้วย อันที่สี่เรื่องของทุน
เออ
และก็ท่อน้ำเลี้ยงต้องยาวพอสมควร
ครับ ใช่
ต้องยาวซึ่งในอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าเป็นสี่สี่เก้า
อ่า
แล้วก็ห้าเจ็ดเนี่ยโอ้
มี
ใหญ่มาก
มีทุนเข้าไปดูแลครับตอนนี้นำร่องรอบนี้รับบริจาคครับตอนนี้ปิดหรือยังพี่วี
ดูแล ไม่ไม่ปีแล้วยังเนี่ย
ต้องปิดครับเพราะประกาศว่าปิดปิดบัญชีคือปิดแล้วหลังจากนั้นค่อยว่ากันกรณีของม็อบกับทุนและผู้ก่อการเนี่ย
ไอ้บัญชีก็
มันจะถูกโจมตีเอา
อ่าบัญชีก็เปิดไปกองทัพ
เออ อ่ะ
backup ไหมเริ่มเริ่มเห็นสัญญาณยัง
เห็นไหม
เห็นไหมเห็นไหม
เห็น เห็นกรณีนี้เนี่ยเราเห็นชัดเจนว่าม็อบที่จุดติดตอนนี้ รอบหน้า จะมีประเด็นอะไรที่เกี่ยวพันอีก
ครับ
ผมเข้าใจว่าประเด็นเรื่องเดียว
อ่า
กรณีของศาลรัฐธรรมนูญนี่แหละ
ใช่ไหม
จะจุดพลุว่าด้วยเรื่องของ แพทองธารอีกระลอกหนึ่ง
โอ้ต้องรอดูพรุ่งนี้
พรรคการเมืองทุกพรรคครับ ออกมาต่อต้านแนวคิดที่ถูกโยนออกไปว่าด้วยเรื่องทหารจะแอนแอนที่เวทีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ
เออแม้ไม่ได้พูด
พี่เทงว่าไง
แม้ไม่ได้พูดอย่างชัดเจนว่าให้มีการรัฐประหารแต่ก็ไม่ชัดเจนเพียงพอว่าไม่เห็นด้วยกับการปฏิวัติรัฐประหาร
อ่า อ่า
หมายถึงบนเวที
อ่า
การเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกเป็นสิ่งที่ทำได้แต่ระวังไม่ให้ถูกเป็นเครื่องมือนี่ไงเตือนที่ม็อบ
อืมอ่าอ่าอ่า
ให้ให้ใช้อำนาจนอกรัฐธรรมนูญคือรัฐประหารนั่นเอง
คือตอนนี้เราต้องเข้าใจเรื่องหนึ่งในเกมการเมืองอะสภาทำหน้าที่ในการต่อสู้ทางความคิดและว่าด้วยเรื่องอำนาจรัฐ
ครับ
แต่ในเวทีของประชาชนที่แสดงออกที่เวทีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินั้นมันเป็นเวทีประชาชนมาแสดงพลังว่าด้วยเรื่องของอาณาเขตดินแดนและแนวคิดต่อรัฐบาล
คือทางพรรคประชาชนก็บอกมองเหมือนกันว่าคนที่จะชุมนุมก็เป็นคนกลุ่มเดิมๆเออก็อย่างที่เราพูด
กลุ่มเดิมๆนี่ ในพรรคเพื่อไทยก็เช่นเดียวกัน
ครับ
พรรคเพื่อไทยก็ประเมินว่ากลุ่มเดิมๆมันแหละที่ก่อม็อบนั่นแหละแล้วชนวนปลายทางของม็อบมันนำไปสู่เรื่องเดียว
เออ
รัฐประหาร
เพราะกลุ่มเดิมๆเนี่ยคือม็อบปีสี่เก้า
อืม
และกลุ่มเดิมๆนี้แหละคือม็อบปีห้าเจ็ด
อืม
เพราะฉะนั้น
และกลุ่ม
ความความหมายของกลุ่มเดิมๆไม่ใช่ว่าผิดหรือถูกนะแต่ความหมายกลุ่มเดิมๆคือนำไปสู่อะไร
อ่า ใช่
นั่นน่ะสิ
ตอนนี้ม็อบแม่น้ำร้อยสายมารวมกันเป็นหนึ่งแล้วกดทับไปที่รัฐบาลครับ และทุกคนถ้าเรียนรู้ประวัติศาสตร์เรียนรู้อยู่เรื่องหนึ่ง
ครับ
ประวัติศาสตร์มีไว้ให้เรียนรู้และจดจำเหตุการณ์เหล่านั้นและคนที่เขียนประวัติศาสตร์เขามีประสบการณ์ในการทำแบบนั้นแหละ
เออ
เพราะฉะนั้นรูปแบบมันก็จะเอ็นไปแบบนี้ คุณภูมิธรรมเวชยชัยบอกว่าไงนะ
ต้องมาจากนี่
อ่า
ประเด็นจากคุณคือเมื่อกี้ไอ้หัวหน้าของประชาชนก็พูดถูกนะ
อ่า
แม้จะไม่บอกชัดเจนว่าสนับสนุนรัฐประหารแต่โดยนัยยะคำพูด
อืม
ถ้ามีวิกฤตการเมืองแล้วจะมีรัฐประหารก็เป็นเรื่องของเขาแต่ขออย่าเอานายพลมาบริหาร
อืม นี่
นะ
เป็นวาทะของคุณสนธิลิ้มทองกุลที่พูดที่อนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมิครับ
เออ
ภูมิธรรมเวชยชัยเปรี้ยงเดียวเลย
ครับ
ตอนนี้ตอนนี้ทุกคนพุ่งไปเรื่องนี้เรื่องเดียว ผู้บัญชาการทั้งสี่เหล่าทัพยืนยันว่าวันนี้ประเทศเราวิกฤต อยากจะช่วยให้ผ่านพ้นไปให้ได้ดังนั้นเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ในความคิดเลยของนายทหารชั้นผู้ใหญ่เลย
เออ
วันนี้เขาอยากให้เราแก้ปัญหาเรื่องนี้
เออ
ประเด็นจุดไฟว่าด้วยเรื่องแอนแอนรัฐประหารเนี่ย มันหนาแน่นไปทุกอนูของกองทัพครับ
โอ้มันไอ้รัฐประหารแอนแอนนี่มาจากไหน
นานอ่า
แล้วนี่คู่นี้มีคู่หนึ่งนี่ถูกคู่มากนะ
อ่า เออเออ
มวยถูกคู่มากนะ
เออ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 
คุณจตุพรพยายามบอกว่าการปราศัยของคุณสนธิไม่ได้พูดถึงการรัฐประหาร
อ่า
ส่วนการต่อต้านเป็นหน้าที่ของคนออกมาต่อต้านและผมต่อต้านรัฐประหารต่อเนื่อง
อ่า
ตั้งแต่ปีสามสี่โหรัฐบาลชาติชาย
นี่จตุพรเนี่ย
สี่เก้าห้าห้าเจ็ด
จตุพรเขามีจุดยืนมาตั้งแต่เป็นนักศึกษาที่รามคำแหงนะต่อต้านรัฐประหารสมัยหนุ่มๆรุ่นพี่เวีย
ต่อต้านการรัฐประหาร
อ่า
ฟังณัฐวุฒิใสยเกื้อล่ะ นี่นี่
จตุพรยอมรับนะแต่การชุมนุมทุกครั้ง
เออ ถ้าทหารจะทำรัฐประหาร
เขาไม่สนใจแกนนำผู้ชุมนุมเลยสักเรื่องหนึ่งสักคราวเดียวถูกเลยคุณสนธิก็พูดถูกก็ไม่บอกหรอก
ผมไม่
นะในขณะที่ณัฐวุฒิใสยเกื้อ
ครับ
นี่ก็เป็นนักโต้วาทีนักพูด
ที่ปรึกษาของที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีนะ
อ่า โยนระเบิดตุ้มเลยเอาคนอื่นมาเป็นนายกก็ไม่แน่ว่าจะได้เพราะแกนนำหลักพูดชัดเจนว่าถ้าทหารจะทำอะไรก็ไม่ขัด
ก็คือรัฐประหาร
นี่เป็นการตีความของณัฐวุฒิ
เออ
ผมยังยืนยันเช่นเดิมว่าสถานการณ์นี้ยุบสภาก็ไม่ใช่ทางออก
เออ
ผมเคารพสิทธิเสรีภาพและไม่ได้กล่าวร้ายคณะแกนนำแต่ยกเรื่องจริงมาพูดเพราะฟังการปราศัยและดูองค์ประกอบวันนี้ มันมีความรู้สึก
คุณ
เหล่านั้นแฝงเร้นอยู่
คุณณัฐวุฒิเนี่ยให้สัมภาษณ์เมื่อเช้าเหมือนกันว่า เหตุการณ์ปีสี่เก้าสี่เจ็ดอ่ะก็ทำแบบนี้แหละและนำไปสู่การรัฐประหาร
อ่า ใช่ ก็ ส่วนใหญ่ม็อบมันจะนำไปเป็นแบบนั้นครับ
ครับ
เพราะมันจุดประกายว่าเรื่องอะไรเมื่อใดก็ตามถ้าทหารตำรวจใช้ความรุนแรงกับม็อบเมื่อไหร่ปลายทางมันไปทางเดียว
ครับ
นะยิ่งจุดไฟขึ้นมาเยอะๆเยอะๆมันก็เป็นเช่นนั้น พรรคประชาชนนี่เพื่อนพี่วี
ครับ
สลาวุธใจหลัก
อืม
ออกแถลงการบอกว่าเพื่อให้พรรคสมาชิกพูดในแนวทางเดียวกันกี่ข้อนะพี่วีหลัก ปกป้องสิทธิเสรีภาพ
สามปกป้องสามปกป้องสิทธิเสรีภาพ
อ่า
มีสามข้อไง
สองต้องห้ามข้ามเส้น
ยืนยัน ต้องการความเส้นสาม
สามเน้นจุดยืนของพรรคเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรียุบสภา
ยุบสภา
คืนอำนาจให้ประชาชนตัดสินใจ
เออ
สะท้อนว่าม็อบเนี่ยนะพี่วี
ครับ
มีพลัง
ทำไมถึงมีการดีเบตว่าการชุมนุมของม็อบคำนี้และคนหน้าเดิมเนี่ยคือการนำไปสู่เส้นทางรัฐประหารเพราะเหตุการณ์การชุมนุมปีสี่เก้า
อืม
และการชุมนุมปีห้าเจ็ด
อ่า อ่า
ปลายทางของมันคือรัฐประหารทำให้คนตั้งข้อสังเกตว่าครั้งนี้จะเหมือนครั้งนั้นไหมยิ่งแกนนำม็อบบางคนเนี่ยพูดไม่ชัด
อืม
ว่าไม่เห็นด้วยกับรัฐประหารเนี่ย มันเลยนำให้คนคิดได้ไง
ประสบการณ์ของประเทศไทย
ครับ
มันเป็นเช่นนั้นแหละตั้งแต่ปีสี่เจ็ด สี่แปดเรื่อยมาเนี่ย
นั่นบทเรียนม็อบ
นี่ปีสี่เก้า
ครับ
ม็อบเคลื่อนไหวของพันธมิตรจุดประเด็น
ขับไล่
ขับไล่ทักษิณ
เออ
และปลายทางเรื่อยมาใช้เวลา ก่อม็อบก่อตัวอย่างยาวนานสุดท้ายปลายทางเจอเรื่องเดียว
สิบ สิบเก้ากันยาสี่เก้ารัฐประหารครับ
รัฐประหารครับ
ก็เรียกกองทัพพิวัตรตอนนั้น
จุด จุดติดอยู่เรื่องเดียวคืออะไรรู้ไหม
เรื่องขายหุ้น
ขายหุ้นแล้วไม่เสียภาษี
นั่นไง
อ่า อยู่ตรงนี้จุดเดียว
ไอ้นั้นไอ้นั้นไอ้นั้นลุงสนธิ
ลุงสนธิ
ไอ้นี่ลุงกำนัน
ลุงกำนันปีห้าเจ็ดครับกกปสรวมตัวกันตั้งแต่พรรคประชาธิปัตย์เรื่อยมาเรื่อยมาจนเป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ใช่
และปลายทาง
เป็นยังไง
นำไปสู่การปฏิวัติรัฐประหารรัฐบาลยิ่งลักษณ์
อ่าอ่ะปีสี่เก้าปีห้าเจ็ดถึงปีนี้ล่ะก็ต้องเริ่มนับจากปีหกห้า
เห็นไหมล่ะ อ่า ใช่
ที่จุดเริ่มต้นเนี่ยคุณจตุพรโคจรมาพบกับทนายนกเขา
อืม
นิติธรล้ำเหลือก่อตั้ง ในคณะเรียกคณะหลอมรวมประชาธิปไตย
ครับ
จัดกิจกรรมหยุดแปดปีประยุทธ์ตอนนั้น
อืม
นะก่อนจะเคลื่อนพลบุกทำเนียบรัฐบาล
นามในนามของคปทปัจจุบันคปทก็เคลื่อนอยู่แต่ม็อบยังจุดไม่ติดเท่าที่ควรแต่พอยี่สิบแปด
ครับ มาถึงยี่สิบแปด มิถุนาที่ผ่านมามีการชุมนุมใหญ่ต้องบอกว่าชุมนุมใหญ่นะ
อืม
ในสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเยอะมากรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยไทยที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
รอบนี้ถามว่าม็อบที่มาเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่นะมาด้วยใจอีกส่วนหนึ่งมีการเติมกำลัง แต่มันสะท้อนได้เรื่องหนึ่งพี่บี
ใช่ไหม ครับ
ม็อบได้จุดติดแล้ว
อืม
และแนวคิดเหล่านั้นมันจะเพาะบ่มต่อไปอย่างไงแต่ถ้าผู้นำม็อบ ก่อตัวและขับเคลื่อนไปสู่รัฐประหารเมื่อใด เสียของ
โอ้แน่นอนความชอบธรรมของการเคลื่อนประเด็นต่างๆก็จะลดน้อยถอยลง ไปด้วยนะโอ้นี่
นี่นี่เรื่องม็อบ
ว่าด้วยเรื่องม็อบนะ
เรื่องม็อบ
ม็อบก็เป็นส่วนหนึ่งของวิบากกรรมนายกรัฐมนตรี